สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Revo นะครับ Prerunner 2.4 4x4 สีเทา คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับรอบคันทั้งภายนอกภายในนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารุ่นนี้อยู่ แนะนำให้ชมคลิปนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยดีกว่าครับ เชิญเลยครับ ครับวันนี้เราอยู่กับ Revo Cab Prerunner 2.4 4x4 สีเทานะครับ คันนี้อยู่ที่ราคา 904,000 บาทนะครับ นี่คือ รุ่น 4x4 นะครับ เดี๋ยวเรา ให้ดูรอบคันก่อนนะครับว่าหน้าตาของ Revo รุ่นนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากเราดูด้านหน้าแล้วเราก็มาต่อด้วยด้านหลังกันเลยนะครับนี่ภาพรวมด้านหลังนะครับ ใส่กระบะไลเนอร์ ติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อม จะส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันนะครับว่าสเปค Revo นะครับ 2.4 4x4 รุ่นนี้นะครับ เขาให้อะไรมาบ้าง ไปชมกันเลยดีกว่าครับ เราเริ่มจากด้านหน้านะครับเริ่มจากตัวไฟหน้าเลยแล้วกันนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นหลอด LED นะครับ มีไฟสว่าง ส่องสว่างนะครับ ในเวลากลางวันด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟต่ำไฟสูงในหลอดเดียวกันนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED เหมือนกันนะครับ นี่นะครับสวยงามมาก มาอีกตัวหนึ่งครับเพิ่มความปลอดภัยนะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับนี่เพิ่ม ความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ 2 จุดนะครับ ด้านหน้านะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้า แบบดำเงานะครับ กระจังหน้าแบบดำเงานะครับตัวนี้ นะฮะ คิ้วกระจังหน้าก็จะเป็น โครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ส่วนของราคานะครับ รุ่นนี้ก็อยู่ที่ 904,000 บาทนะครับ นี่นะครับนี่ก็มีเซ็นเซอร์ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับดีเซลนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า นะครับนี่อันนี้คือเครื่องยนต์นะครับภายในนะ มีโช้ค ค้ำฝากระโปรงให้นะครับนี่ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.4 150 แรงม้าครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับว่าได้อะไรขึ้นมานะครับ ในส่วนของด้านข้างครับ กระจกแซงนะครับหรือกระจกมองข้างนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยว ด้านข้างกระจกนะครับ ในส่วนของล้อแม็กอัลลอยนะครับรุ่นนี้จะเป็นล้อแม็ก สีเดียวกับตัวรถนะครับออกเป็นสีเทานะครับขอบ 17 นะครับ นี่เป็นยางนะครับ ยาง แบบนะครับ ลุยได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ ยางมาจาก โรงงานเลยนะครับ น้ำมันนะครับจะเป็นน้ำมันดีเซลนะครับความจุอยู่ที่ 80 ลิตรนะครับ สามารถรองรับน้ำมันตั้งแต่ B7 ไปถึง B20 ได้ในอนาคตเลยนะครับรองรับไบโอดีเซลได้ด้วยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับสัญลักษณ์ เด่นๆก็จะเป็นนะครับ 4x4 Diff Lock นะครับรุ่นนี้นะฮะ ในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็ จะเป็นแบบ LED แล้วนะครับทั้งไฟถอยและไฟเลี้ยวนะครับนี่ แล้วก็จะมีระบบเรืองแสงนะครับเป็น เรืองแสงคล้ายๆเลข3นะครับไฟท้ายนะครับสวยงามมาก นะครับแล้วก็จะมีนะครับ ไฟเบรกนะครับ ดวงที่3นะครับแบบ LED นะครับไฟตัวนี้จะสว่างมากนะครับ นี่นะฮะแล้วก็จะมีเบ้ามือจับเปิดฝาท้ายนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ เสริมความปลอดภัยขึ้นมาอีกนะครับก็จะมีระบบ เซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยให้ 4 จุดนะครับอยู่ที่ กันชนท้ายนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะ เสียงเตือนให้นะครับ จากเราดูรอบคันแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับภายในกันดีกว่าว่า ภายใน จะสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูภายในกันครับ ครับหลังจากเราเปิดประตูนะครับ ทั้งประตู แคปแล้วก็ประตูรถนะครับก็นี่ครับจะกว้างมากนะครับอันนี้คือให้ดูภาพรวมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่านะครับได้อะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มควบคุม อยู่ที่ปุ่มควบคุม จอ MID นะครับจอแสดงผลต่างๆนะครับแล้วก็ มีปุ่มนะครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์เลือกโหมดต่างๆในรถได้นะครับ นี่ครับสวยงามมาก มาดูที่เบาะนะครับการดีไซน์เบาะนะฮะจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับจากโรงงานนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าข้าง คนขับนะครับปรับได้8ระดับนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเบาะสวยงามมากนะครับเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับนี่สวยงามมากนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังก็จะมีนะครับผ้ายางรองพื้นให้นะครับแล้วก็มี เบาะแคปให้1ตัวนะครับนี่เบาะแคป นะครับ มีลำโพงนะครับลำโพงให้2ลำโพงนะครับซ้ายขวานะฮะ สวยงามมากนะครับ ส่วนของลำโพงทั้งหมดนะครับก็จะมี4ตัวนะครับ ด้านหน้าก็2ตัวด้านหลังก็2ตัวนะครับ มีนะครับ ระบบ เซ็นเซอร์นะครับกะระยะเราสามารถเปิดปิดใช้งานได้นะครับ จะขึ้นไปข้างในรถนะครับแล้วก็ให้เราดูจากนะครับ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับไปด้านหน้าว่าจะมี ความกว้างหรือสวยงามมากขนาดไหนนะครับผมเข้ามาด้าน ผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะครับนี่คือนั่งอยู่ผู้โดยสารเบาะแคปด้านหลังนะครับ รุ่นนี้จะมีหน้าจอนะครับให้นะครับสามารถเชื่อมต่อ นะครับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ ได้นะครับแล้วก็ Miracast ได้นะฮะ เชื่อมต่อรับโทรศัพท์ในรถได้นะครับแอร์นะครับก็จะเป็นแบบ แมนนวลนะครับมือหมุนอยู่นะครับแล้วก็มี ปุ่ม 4 Wheel นะครับเป็น ไฟฟ้านะครับ สามารถขับได้ทั้งทาง เรียบ และทางหล่มนะครับ 4 Wheel นะครับ นี่ก็จะมี H2 H4 L4 นะครับ แล้วก็จะมี Diff Lock ให้ 1 ปุ่มนะครับ ตอนเจออุปสรรคเราสามารถกด Diff Lock ได้เลยมีช่องต่ออุปกรณ์เสริมให้ 2 ตัวนะครับ มีช่องต่อ USB ให้นะครับ เกียร์นะครับ เกียร์มีทั้งหมด7เกียร์นะครับ6 speed นะครับ7กับเกียร์ถอยนะครับนี่นะครับมีปุ่ม power mode นะครับ eco mode นะครับสามารถต้องการประหยัดน้ำมันนะครับหรือต้องการเรียกกำลังนะครับ นี่นะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับมีทั้งหมด3ลูกนะครับ มีที่ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัย1ลูกแล้วก็ หัวเข่า1ลูกนะครับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสาร ด้านข้างคนขับอีก1ลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นเดี๋ยวจะพาชมรอบคันอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นไงบ้างครับ คงถูกใจหลายๆท่านนะครับ ที่ผมพาดูทั้ง ด้านหน้าด้านข้างภายนอกภายในแล้วนะครับสำหรับ Revo นะครับ 2.4 4x4 สีเทาคันนี้นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 904,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากสอบถามโปรโมชั่นนะครับก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นทางเบอร์ที่ผมให้ไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับลูกค้าที่เข้ามารับชมคลิป ใน YouTube นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับทีนี้ชัยยาจะขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ